ในครั้งที่แล้วมา ได้บรรยายแล้วโดยหัวข้อว่า ธรรมะ คืออะไรกัน ธรรมะ โดยวิธีใดกัน และธรรมะ ที่ไหนกัน เพื่ออะไรนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรท่านรู้ว่ามีประโยชน์อะไรแล้วก็อยากที่จะปฏิบัติ คืออะไรก็รู้จักตัวมัน โดยวิธีใดก็หมายความจะทำให้มีขึ้นมาได้ โดยวิธีใด เจอที่ไหน ก็จะ ทำได้ที่ไหนหาได้ที่ไหนมีไว้ได้ที่ไหน ในครั้งนี้ก็จะพูด โดยหัวข้อ ต่อไปว่า มีธรรมะ เท่าไรกัน คนเป็นมากคิดว่าเราจะต้องเรียนทั้งหมดเรียนกันให้หมดพระไตรปิฎก หรือว่าเรียนสักหนึ่งปิฎกนี่ก็มี ก็คิดว่าเรียนกัน มากมายอะ นี่มันเป็น ความรู้สึก ทั่วๆไป ที่คงจะประหลาดใจเมื่อจะบอกว่า มีธรรมะ เท่ากับใบไม้กำมือเดียวกำมือเดียว ว่าการตรัสรู้ สิ่งที่ตรัสรู้นั้นมีประมาณเท่ากับใบไม้ทั้ง ป่าทั้งดง ป่าทั้งดง คือทั้งโลกก็ว่าได้ใบไม้ทั้งโลก แต่เราสอนพวกเธอเนี่ยเท่ากับใบไม้กำมือเดียว ขอให้สนใจมากว่ามันมี ความหมายมากแหละ คือจะต้องรู้ให้ตรงเรื่องหรือรู้ให้ ตรงจุด ที่ควรจะรู้หรือสิ่งที่ควรรู้หรือสิ่งที่ต้องรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าดับทุกข์ได้ นั่นแหละแค่คำมือเดียว อยู่ทั้งโลกก็ว่าได้ใบไม้ทั้งโลก แต่เราสอนพวกเธอเนี่ยเท่ากับใบไม้กับมือเดียว ขอให้สนใจมากว่ามันมี ความหมายมากแหละ คือจะต้องรู้ให้ตรงเรื่องหรือรู้ให้ ตรงจุด ที่ควรจะรู้หรือสิ่งที่ควรรู้หรือสิ่งที่ต้องรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าดับทุกข์ได้ นั่นแหละแค่คำมือเดียว พวกฝรั่งเขาจะเรียนพุทธศาสนาแล้ว เขาวางแผนการมาก เรียนเรื่องประเทศอินเดียจะเป็นวรรคเป็นเวร แล้วก็เรียนปรัชญาคำสอนต่างๆนานาที่มีอยู่ในอินเดียสมัยนั้น เสียทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะว่าเพื่อจะเปรียบเทียบกันเพื่อจะได้รู้จริง แล้วก็เรียนธรรมะพระไตรปิฎกเนี่ย มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเอาไปกลั่นกรองกลั่นกรองเอา ตามที่เขาต้องการ อย่างนี้มันก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะผิด แต่ว่ามันจะตายซะก่อนนะ เรียนกับมือเดียวนะหมายความว่าเรียนตรงจุดเธอจะดับทุกข์ได้อย่างไร ขออภัยที่จะต้องกล่าวว่าไม่ต้องเรียนรู้เลยซ้ำไปว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกใครหลานใครอยู่เมืองไหน เล็กๆทำอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเรียนก็ได้ เมื่อเรียนที่ว่าท่านตรัสรู้ อะไร เป็นใจความสำคัญนั่น นี่ด้วยดีที่เราเรียนในโรงเรียน เราเรียนกันมาก แต่ยังจับจุดไม่ได้ว่า ดับทุกข์อย่างไร ยังพร่ายังเลือนเต็มที แต่ก็เรียนมากมากจน เรียกว่าท่วมหัวท่วมหัว เรียกอย่างหนึ่งก็บ้าหอบฟาง คนบ้าหอบฟางก็หอบท่วมหัวท่วมตัว มันก็ไม่มีข้าวสารไอ้ข้าวเปลือกทั้งเม็ด สักเม็ดมันก็มีมันบ้าหอบฟางนี่ระวังขอให้เรียน ให้ตรงจุดจะดับทุกข์ได้ ไม่ฟังอะไร จะฟังแต่ว่าดับทุกข์อย่างไรดับทุกข์อย่างไร ให้แคบเข้ามาก็มีธรรมสัจจะ เฉพาะเรื่องดับทุกข์ ท่านคงจะแปลกหูว่าธรรมสัจจะ กับคำว่าสัจธรรมท่านจะได้ยินเคยได้ยินแต่คำว่าสัจธรรมสัจธรรม คือธรรมทั้งหมดธรรมะทั้งหมด อยากจะใช้คำว่าธรรมสัจจะธรรมสัจจะสัจจะเฉพาะเรื่อง เฉพาะเรื่องดับทุกข์โดยตรงเอาเรื่องนั้นมาก็ดับทุกข์ได้ มันเฉพาะเจาะจง เหมือนอย่างว่าเรามียูกยาเต็มตู้ เรื่องที่จะเต็มด้านฝาฮะ แต่พอจะกิน มันกินยาขวดเดียวนะ มันไม่ได้กินทั้งขวดกินนิดหนึ่งนั่นแหละ มันเจาะจงให้เฉพาะโรคเฉพาะเรื่องเฉพาะเวลา ธรรมะที่เลือกคัดเอามาเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่ง นี่เราเรียกว่าธรรมสัจจะให้มันง่ายครับ ต้องมีธรรมสัจจะรู้ธรรมสัจจะเฉพาะเรื่องนั้นนั้นมันก็ไม่มากเกินไป การที่จะมี ธรรมสัจจะหรือใบไม้กับมือเดียวได้นี่มันก็ ลำบากอยู่ เพราะเหตุว่าตัวเองคืออะไรมันยังไม่รู้นี่ จะเรียกว่ายังไง จะเรียกว่าโง่เท่าไรได้ไหมตัวเองคืออะไรมันยังไม่รู้นี่ แล้วมันจะเลือกธรรมะหรือธรรมสัจจะให้เหมาะกับตัวเองได้อย่างไรเมื่อตัวเองมันก็ยังไม่รู้จัก ต้องรู้จักตัวเองรู้จักปัญหาของตัวเองคือความทุกข์ของตัวเองแล้วก็ ทำให้มัน เหมาะกับตัวเองตรงกับตัวเองตรงกับเรื่องของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความทุกข์ของตัวเอง มีอยู่ที่ตรงไหนอย่างไร